องคมนตรีเป็นประธานในงานวันหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ 36 วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลในงานหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ 36 ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารี มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลก และเพื่อเชิดชูเกียรติผู้มีความตั้งใจจริงเสียสละปฏิบัติหน้าที่และเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันและบุคคลทั่วไป ซึ่งในปีนี้มีบุคคลสาขาอาชีพต่างๆทั่วประเทศได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลประเภทต่างๆรวม 139 คน สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีคณะบุคคลทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์และมูลนิธิไทยอาสาป้องกันชาติ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน 3 แห่งคือชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และอาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำ